สุนารี เคลื่อนไหวถึงลูกชาย2 คนหลังเผยปมรักร้าวอดีตสามีฝรั่ง วาวเตอร์ เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนต่างเสียดาย เมื่อนักร้องลูกทุ่งดัง สุนารีราชสีมา นั้นได้โพสต์ประกาศข่าวร้ายเลิกสามี วาวเตอร์ ฝรั่งตาน้ำเข้าแล้วก่อนลบรูปคู่เกลี้ยงไอจี และในเวลาต่อมา สุนารีราชสีมา นั้นก็ได้เปิดปมรักร้าวยอมพูดแล้วหลังเลิกสามีฝรั่งตาน้ำข้าว วาวเตอร์ โดยงานนี้ทางด้านข่าวบันเทิงช่อง 8 ได้มีการพูดคุยข้อมูลได้ข้อมูลว่า ก็ตามที่สุนารีโพสต์แต่เลิกหรือไม่เลิกสามีต้องให้สุนารีมาพูดเองเร็วๆนี้จะออกมาพูด แต่ก็มีการระหองระแหงกันจริงแต่มีประโยคหนึ่งที่คนใกล้ตัวบอกว่าตอนนี้ไฟมันยังแรงอยู่เลย ไฟแรงมากทะเลาะกันหลายครั้งและล่าสุดสุนารีราชสีมานั้นก็ได้เคลื่อนไหวถึงลูกชายหลังเผยปมรักร้าว อดีตสามีฝรั่งตาน้ำข้าว วาวเตอร์ โดยเธอนั้นโพสต์ถึงลูกชายทั้งสองคน ฮีโร่อาเธอร์ ที่เป็นกำลังใจสำคัญตอนนี้ผ่าน IG Story ว่า มาให้กำลังใจยายสู้ๆนะครับ